มาแล้วพวกเราไปดูไปดูไปดูด้วยกัน มาแล้วพวกเราไปลองไปลองสนุกทุกวัน ก็อยากรู้เยอะๆก็ต้องการคำตอบใครเราจะบอกให้เราเข้าใจ บ้านนักวิทย์วิทยาศาสตร์น้อยถึงตัวน้อยเราก็มีพลังคิด บ้านนักวิทย์วิทยาศาสตร์น้อยแต่สนุกไปเลยก็เก่งขึ้นทุกที
โอ้ต้นนี้มีเยอะมากเลยอะ
ต้นนี้ก็มีต้นนี้ก็มี
มีต้นหลายชนิดมากเลยนะ
เราจะดูทั่วไหมเนี่ยหรือว่าดูไม่ทั่วหรอก เราเจอแล้ว นี่คือต้นมะละกอผลมันใหญ่มากเลยอ่ะสีมันเหมือนส้มเลยอ่ะ มันน่ากินมาก เกือบได้แล้ว โอ้ มะละกอสีเขียว แต่ว่ารูปทรงมันไม่เหมือนกันเลย ลูกนี้มันยาวๆแต่ว่ามันเล็กกว่าอันนี้อันนี้มันใหญ่กว่า ขอบคุณค่ะ ตอนนี้อุ้ย มันมันคือต้นกล้วยมันมีสีเขียวสีเหลือง นั้นเราเก็บทั้งสองสีเลยไหม
แล้วเราจะแกะยังไงอะ มันแกะยากมากเลย เนื้อมันสีขาวดูดิ
แบบ มันขมมากเลยมันขมมากสีเหลืองมันก็น่าจะอร่อยนะเพราะว่าเราเคยกินแล้ว
อันนี้เก็บง่ายกว่าเยอะเลยอ่ะ
จะกินให้หมดเลยเหรอ
รสชาติ หวาน
มะม่วงสีเขียว
หยิบกินเลย
เปรี้ยว
มันเปรี้ยวมากเลย มันแข็งมากเลยอ่ะ สีเหลือง
อยู่อยู่นี่นะอยู่นี่ บอกง่ายที่สุดในโลก
โอ้โหดูเนื้อมันเป็นสีเหลืองดูน่ากินมาก
แต่ว่าแต่ว่ามันเหนียวมันเหนียวมือนะ
เลย
อุ้ย หวานนะอืม
มันนิ่มมากเลยอ่ะตั้งใจ
สีเขียวก่อนเราจะได้กินของหวานอันสุดท้ายไง
โอ้ยแข็ง มันแข็งไหม
แข็งโป๊กเลยอ่ะ
มะละกอ ข้างในมันเป็นสีเขียวอ่อน มันรสชาติจืดๆนะ มันมันนิ่มแต่ว่ามันรสชาติมันแย่
แหละ
อันนี้มันปอกง่ายไหม หรือว่ายาก
อืม มันก็ปอกง่ายอยู่นะ
มันนิ่มมากเลยอ่ะ
แต่ว่ามันก็ตักยากอยู่เนาะ
มันรสชาติหวาน
มันหวานเนาะ
มันคนละรสชาติ
แต่ว่ากินอีกไหมล่ะ สีเขียวอ่ะมันจะจืด
สีส้มมันจะหวาน
มัน หวาน
งั้นเรามาเริ่มกัน อันนี้คือฝั่งดิบ อันนี้คือฝั่งสุก
อันนี้คือฝั่งสุก อยู่ฝั่ง
ต้องอยู่ฝั่งนี้
สีส้มกับสีเหลืองคือสุก
ผลไม้สุกอ่ะ มันจะหวานผลไม้ดิบอ่ะ
ผลไม้ดิบ
มันจะไม่หวาน แต่บางอันก็ขม
แต่ว่าอันที่สุกอะมันหวานหมดเลยเนาะ
มะละกอหวานสุด มะม่วง
มันหวาน
มันหวานลอง
กล้วยมันหวานน้อยสุด ผลไม้มีทั้งสุกและดิบถ้าเราเลือกอันที่สุกก็จะได้กินแบบหวานอร่อยนะ
โอ้ มะละกอสีเขียว ลูกจิ๋วน่ารัก เนื้อข้างในยังเป็นสีขาวอยู่เลย อ๋อ มีน้ำตาลเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลย อ่า พอผลไม้เปลี่ยนสีเป็นแบบสุกก็มีน้ำตาลอยู่เต็มผลเลย ลูกก็ใหญ่ขึ้นกว่าเมื่อกี้ด้วย เพราะว่ามันโตเต็มที่แล้วนั่นเอง หวานอร่อย
ผลไม้สุกหวานอร่อย แต่ผลไม้ที่ดิบ จริงๆก็ทำอะไรอร่อยได้เหมือนกันนะ น้ำมันร้อน ระวังด้วยนะ ใส่กล้วยดิบพระเอกของเราลงไปเลย โอ้โห มีหลายอันเลยแหละ แต่เราชุ ได้ใส่ในนี้ ก่อน ไม่ใช่ ช่วย ช่วย อร่อย
หนูอยากเป็นนักวิทยาศาสตร์ หนูอยากประดิษฐ์เครื่องเก็บพลังงานไฟฟ้า จากแสงของฟ้าที่แลบ เครื่องนี้จะเก็บพลังงานไว้ และปล่อยให้เราใช้กันตลอดเวลาเลยค่ะ
ใครอยากเป็นนักวิทยาศาสตร์น้อย ยกมือขึ้น ส่งรูปถ่ายแล้วเขียนบอกมาด้วยว่าทำไมถึงอยากเป็นนักวิทยาศาสตร์น้อย หรือการทดลองที่ชื่นชอบ และคอยติดตามชมรูปและเรื่องของตัวเอง ออกอากาศทางรายการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยกันได้เลย รีบส่งมาทาง Facebook Fanpage บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยกันเร็วๆนะ
มาแล้วพวกเราไปเราไปเราไปรู้ด้วยกัน มาแล้วพวกเราไปลองไปลองสนุกทุกวัน ก็อยากรู้เยอะๆ